สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ กลับมาอีกครั้งครับผมเรียกว่าเตะกันถี่เหลือเกินนะครับสำหรับมุมแฟนก่อนเกมนะครับ ช่วงที่จะมาพูดคุยถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับผมก็อยู่กับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะฮะไผ่แล้วก็พิวนั่นเองที่จะมาพูดคุยนะถึงเกมนัดต่อไป ซึ่งเกมนัดต่อไปเนี่ยเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคืนวันพุธนี้เตะดึกเกือบเช้าอีกแล้ว แล้วก็
อ่า
แมนยูจะบุกไปเยือนโคเปเฮเก้นด้วย
ถือ ใช่ครับถือว่าเป็นเวลาดีเนาะตีสามของแมนยูซึ่งปกติแล้วแมนยูถ้าเตะตั้งแต่ตีสอง
คุณไม่ต้องย้ำผมบอกไปแล้วว่าเวลาไม่ดีแล้วไม่มีเวลาไหนดีทั้งนั้นนะ
<laughs> ตอนนี้ไม่มีเวลาไหนดีเลยใช่ไหมโอเคครับนัดนี้ผมว่าค่อนข้างสำคัญสำหรับแมนยูมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า ต้องชนะละกันต้องพูดตรงนี้เพราะว่าถ้าอยากจะเข้ารอบต่อไปของยูฟ่ายังไงนัดเนี้ยต้องการตีชนะแน่นอนเท่านั้นห้ามเสมอด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเทียบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือเราชนะแค่นัดเดียวด้วย
ใช่ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับสามก็จริงแต่ว่าคือ มัน ไม่แน่นอนตรงที่ นัดสุดท้ายอ่ะเราเจอบาเยิร์นในบ้านก็จริงครับแล้วก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะขนาดนั้นต้องพูดคำนี้ละกันซึ่งก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้กับนัดโคเปเฮเก้นที่ออกไปเยือนเนี่ยกับ นัดหน้ากาลาตาสลายเนี่ยเราก็บุกไปเยือนเขาเหมือนกันซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นเกมที่ยากแต่เราต้องการชัยชนะทั้งสองนัดนี้เพื่อให้เรามีเก้าแต้มก่อน
อ่ะอย่างน้อยคือต้องมีการันตีเก้าแต้มก่อนเพื่อที่เราจะได้เข้าไปแข่งขันในรอบต่อไป
ครับแต่ถ้าแพ้บาเยิร์นก็กลัวจะไม่ก้าวเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคพูดง่ายๆว่าโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากนี้แมนยูต้องชนะทั้งหมดนะครับมาพูดถึงฟอร์มนัดที่แล้วกันหน่อยครับสำหรับแมนยูและโคเปโคเปเฮเกนที่เจอกันไปนัดล่าสุดเลยครับ
ครับผมจริงๆก็ถ้าดูจากสถิติอะ การครองบอลอะค่อนข้างสูสีเลยคือเราไม่ได้เหนือกว่าขนาดนั้นต้องพูดคำนี้ดีกว่าเออก็คือไม่ได้ทำได้ดีมากนักนะครับแล้วก็ได้ประตูชัยจาก
อ่ะ
แม่ตัวคอนเทนต์อย่างแฮร์รี่แม็กควาย
อ่ะ
นะครับเรียกว่าเป็นลูกโขกด้วยก็สังเกตครับว่าหลังๆมาเนี้ย การเข้าทำของเรามันดูไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่ชอบมาตายหน้าปากประตูคือถึงแม้จะครองเกมได้บ้างแหละแต่ก็จะมาตายหน้าปากประตูซึ่ง ซึ่งจากสถิติอ่ะ มันก็จะหลุดกรอบมากกว่าเข้ากรอบด้วย
อ่ะพูดง่ายๆตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องจบสกอร์แน่ๆด้วย
พอมัน ใช่ ใช่ใช่ถ้าดูจากสถิติเนาะก็คือเราอ่ะพอเราบุกเจาะไปไม่ได้ปุ๊บอ่ะ เราก็จะพยายามยิงไกลซึ่งพอพยายามยิงไกลปุ๊บก็หลุดกรอบไงครับอืม ซึ่งมันเหมือนแบบมันไม่มีไอเดียอะไรเท่าไหร่ต้องพูดแบบนี้เออ
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าจังหวะที่หลุดเข้าไปแล้วคือไม่สามารถต่อบอลกับเพื่อนได้เลยจำเป็นต้องแบบคือมันต้องยิงแล้วอะอ่ะ
ใช่ เออมันต้องหาจังหวะยิงให้ได้จนแบบบางทียิงทิ้งยิงขว้างอ่ะต้องพูดแบบนี้
ใช่ใช่แล้วคือพอหาจังหวะยิงได้ปุ๊บนั้นจบสกอร์ไม่ได้อีกนี่ก็เป็นปัญหาหลักของเราอีกเช่นเคยเหมือนกันเพราะว่านัดช่วงนัดหลังๆเนี่ยประตูที่ทำได้ส่วนใหญ่จะเป็นกองกลาง
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ที่สามารถทำประตูได้ไม่ใช่กองหน้าด้วย
ใช่ และสังเกตจะเป็นลูก set piece เปิดขึ้นมาโขกเข้าเปิดขึ้นมาหม่งชง สังเกตจะเป็น feel นั้นตลอดแต่ถามว่าถ้าเข้าทำสวยๆมีไหม
ครับ
ไม่มีฮะ ต้องพูดคำนี้เลย
เรียกว่าน้อยเลยเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่กองหน้าเรายังไม่สามารถดึงคุณสมบัติที่แท้จริงออกมาได้
ใช่ใช่ใช่ก็
<laughs> นะครับผม
คิดว่า นัดที่แล้วก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีต้องพูดแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เกือบแพ้เกือบเกือบเสมอไม่ใช่เกือบแพ้เกือบเสมอด้วยเพราะว่าที่เราเสียจุดโทษ
ครับ
ในช่วงท้ายเกมแต่ฮีโร่อย่างโอนาน่าเซฟได้ ซึ่งนัดเนี้ยก็ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับ ที่จะต้องเจอโคเปเฮเกน
นะครับผมก็ถือว่าเขาก็เน้นเหมือนกันนะครับ โอเคครับ
อืม
มาดูผลการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมาเหมือนว่าโคเปเฮเกนหลังจากแพ้แมนยูไปก็ชนะต่อเนื่องแล้วสามนัดติดสามนัดติดนะครับผมในลีกเดนมาร์กนะครับ ถือว่าผลการแข่งขันของเขาช่วงหลังก็คือไม่ได้แย่นะ
ใช่ใช่คือในของฝั่งโซนเดนมาร์กไม่ว่าจะเป็นในบอลลีกบอลถ้วยอะไรเงี้ยเนาะก็ชนะมาสามนัดติดเลยเหมือนเก็บความแค้นอะ feel ประมาณนั้นแล้วก็ไปลงกันในลีกตัวเองฮะซึ่งก็กลัวว่ามันจะมาลงกับเราต่อเนี่ยเหมือนกันนะครับเพราะเขายิงเยอะด้วยนะสังเกตนะครับว่าอ่าจะมีถึงสองนัดเลยที่เขายิงได้ถึงสี่ประตูเลยนะเออ
ใช่ครับ <laughs> อ่ะก็ถือว่าสกอร์นี้ที่คุ้นเคยครับ สี่หนึ่ง
อื
สี่ เอ้ยไม่ใช่
ม
สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์แหม
ไม่คุ้นไม่คุ้นเท่าไหร่ผมคุ้นผมคุ้นเลขสามศูนย์
ช่วง ช่วงนี้ อ๋อ ช่วงนี้เราคุ้นเลข สามศูนย์ นะครับโอเคส่วนแมนยูของเราเนี่ยครับผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็นั่นแหละครับ
ครับ
ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่อย่างที่บอกไปนะก็อย่างเลขที่คุณคือสามศูนย์นะครับก็แพ้สามศูนย์สองนัดเลยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตกรอบคาราบาวคัพด้วยแต่ก็เพิ่งมาชนะหลายเกมล่าสุดคือเฉือนชนะฟูลแลมไม่ได้จากช่วงท้ายๆนะครับก็
ครับ ครับ
ยัง จะพูดว่ายังไว้ใจไม่ได้ก็ก็พูดได้แหละอืม
ครับเพราะว่าด้วยเกมเกมนั้นคือแมนยูก็ไม่ได้ครองบอลมากจนเหนือกว่าฟูลแลมจนเห็นชัด แต่คือช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าฟูลแลมยังดูบุกใส่แมนยูได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะจากนัดล่าสุดที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ก็มีช่วงที่เริ่มมาครึ่งหลังเริ่มช่วงกลางๆครึ่งหลังอ่ะเขาค่อนข้างทำได้ดีกว่าพูดแบบนี้กันเพราะแมนยูสุดท้ายปัญหาเดิมอย่างที่คุยกันไปก็คือ จบไม่ได้คือต่อให้ครองต่อบอลไปได้ก็จริงอ่ะจังหวะสุดท้ายคือบันไลตลอดฮะ
<laughs> โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสภาพความพร้อมแล้วก็อ่า สถิติที่ผ่านมานะครับ มาดูเช็คสภาพความพร้อมของทีมเราและทีมโคเปเฮเกนกันต่อนะครับเริ่มที่โคเปเฮเกนครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาต่อที่สภาพความพร้อมนะครับ ของผู้เล่นและคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ก็โคเปเฮเกนเพิ่งเสียตัวเก่งอย่างโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่นะครับผมไป รวมตอนนี้มีตัวเจ็บไปแล้ว สี่ ตัวครับ ถือว่าเสียตัวหลักของทีมไป หนึ่ง คนเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับผมก็คิดว่าน่าจะมา สี่ สาม สาม เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ผู้รักษาประตูฮะคามิลกาบาล่าฮะกองหลังสี่คนเนาะปีเตอร์แอนเคอร์เซนครับเควินดิกส์ครับเดนิสวาโวแล้วก็อีลีอาสเจเลตนะฮะกองกลางสามคนก็เป็นลูคัสเลียเกอร์ครับลาสมุดฟอกแล้วก็วิกตอร์คราซันส่วนตัวรุกสามคนครับจอร์แดนลาซันเนี่ยได้ลงแทน อ่าเอลยูนูซี่นี่แหละที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็มีอีลิอัสอาชูรีเป็นปีกซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นแอนเดสคอร์เนลิอุสครับ
อ่าคิดว่าแผนนี้แน่นอนใช่ไหมครับสำหรับโคเปเฮเกน
คิดว่าน่าเป็นอย่างนี้อืม
อ่ะโอเคครับก็นั่นก็เป็นทางฝั่งของโคเปเฮเก้นนะครับต่อมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องแผงหลังเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาร์ติเนสครับลุคชอแล้วก็ไทเรลมาลาเซียครับรวมไปถึงกองกลางตัวรับอย่างคาเซมิโร่ครับผมที่มีอาการบาดเจ็บล่าสุดเช่นกันนะครับแต่ถึงแม้เขาจะไม่เจ็บแต่เขาก็คงโดนแบนโดนใบแดงอยู่ดีเนาะเพราะแล้วก็นัดนี้คิดว่าสิบเอ็ดตัวจริงควรเป็นใครบ้างครับ
ครับผมก็ จากคาเซมิโร่คือ คาเซมิโร่อะโดนใบแดงโดนแบนอยู่แล้วคือจริงมันไม่มีผลกับเกมนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าสุดท้ายเขาก็โดนแบนจากใบแดง <laughs> นะฮะ
ครับ ใช่ ต่อให้เจ็บต่อให้เจ็บยังไงก็ลงไม่ได้
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นน่ะยังไงก็ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนกองกลางแหละและอ่ะมาดูแล้วกันว่าผมคิดว่าจะเป็นใคร
ครับ อ่ะโอเคมา
นะฮะ คิดว่าระบบเดิมฮะสี่สามสามอยู่แล้วแหละแมนยูเนี่ย
ครับ
นะครับส่วนผู้รักษาประตูฮะก็อังเดลน่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่แล้ว
ครับ
กองหลังสี่คนครับอารอนวานบิซาก้าครับแฮร์รี่แม็กควายจอห์นนี่แวนแล้วก็ดิโอโกดาโลนะฮะกองกลางสามคนครับคอบบี้เมนูนะเมสันเมาส์ฮะแล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสส่วนตัวรุกสามคนครับฟาคุนโดเบสตีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าลาสมุทฮอยลุน
ครับ เกมนี้เหมือนว่าคุณจะมองไปที่ทางฝั่งของคอบบี้ไมนูแล้วก็ฟาคุนโดเบสดีเนาะนะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นสองคนนี้
อ่า อืมกองกลางอ่ะที่คิดว่าเป็นไมนูอ่ะเพราะว่า เขาน่าจะได้โอกาสลงในนัดนี้เป็นตัวจริงเนื่องจากเป็นเกมที่จะมองว่าสำคัญไหมใช่สำคัญครับแต่มันก็เป็นโอกาสอันดีที่เขาจะได้แสดงฝีมือแล้วกันเพราะผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะเทนฮากอ่ะวางคอบบี้ไมนูเป็นตัวที่คอยผลัดเปลี่ยนกับคาเซมิโร่ตั้งแต่ช่วง pre-season คือถ้าสังเกตว่า pre-season อ่ะเทนฮากให้คอบบี้ไมนูลงตัวจริงแทบทุกนัดจนเจ็บนั่นแหละก็เลยไม่ได้ลงนะครับซึ่งมันค่อนข้างมีโอกาสมากว่าเทนฮากอาจจะใช้เขาในนัดนี้เพราะว่านัดก่อนหน้านี้อย่างฟูลแลมก็โดนเรียกมาเป็นตัวสำรองแล้วอย่างก่อนหน้านั้นที่จะเจอกับฟูลแลมเนี่ยเขาก็ได้ไปอ่าเรียกว่าเรียกความฟิตกับทีมชุดเด็กอ่ะเออซึ่งเกมเนี้ยมัน
อ่ะก็ถือว่าได้ลงซ้อมมาบ้างแล้วด้วย
ใช่ส่วนเปเยสตีอ่ะผมมองว่าด้วยกระแสของแอนโทนีอ่าคือเพราะว่า
อ่ะอันนี้คือเป็นประเด็นหลักเลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าแอนโทนีอ่ะโดนโดนหนักมากเนื่องจากการ อ่าเรียกว่าอะไรการเล่นต่างๆของเขาคือถามว่ามันมีลูกกระชากมีลูกแบบเขาเรียกว่าแบบเหมือนกวนประสาทคู่แข่งได้อะไร feel เนี้ยเออเรียกเรียกฟาวล์เรียกอะไรได้แต่สุดท้ายแล้วผลงานโดยรวมเขาก็ยังไม่ดีพอและ
ครับ
ถ้าสังเกตนัดล่าสุดฟังโดเบสตีลงมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้คือมันมีอะไรที่มันหวือหวามากขึ้นแล้วก็ผมว่านัดเนี้ยมันเป็นไปได้ที่เขาควรได้รับโอกาสที่ได้ลงเป็นปีกขวาก่อนแอนโทนี
ครับอ่ะโอเคก็มาดูสถิติการพบกันสี่นัดหลังสุดนะครับผมแมนยูก็ชนะไปสามนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับเกมนี้คิดว่าไงครับเพราะว่านัดที่แล้วเราเพิ่งชนะเขามาด้วย
ผมว่าจริงๆถ้า เล่นกันแบบ เขาเรียกว่ามีสติมีสมาธิอะอย่างกองหลังอะผมผมยังเชื่อว่าเทนฮากไม่อยากเปลี่ยน เพราะว่าโมเมนตัมมันดีจากนัดก่อน เพราะค่อนข้างปึกแฮร์รี่แม็กควายคู่จอห์นนี่อีแวนคือใครจะว่าแบบเฮ้ยอีแวนช้าแก่นู่นนี่นั้น ผมมองว่าพอเขาจับคู่กับแม็กควายอะมันลงตัวเว้ยแล้วมันทำให้ดูเกมรับแม่งดีขึ้นอ่าต้องพูดคำนี้กัน
อ่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเกมรับเราเหนียวแน่นอ่ะอ่ะมันปัญหามันอยู่ที่จังหวะจบแล้วอย่างที่เป็นปัญหาทุกๆครั้งเนี่ยคือปกติอ่ะหลังๆมาเกมรับดี แต่จังหวะจบเนี่ยโหลุ้นจนลำบากอ่ะ ยันแบบเห็นไหมช่วงในท้ายเงี้ยคือคือตอนนี้มันปัญหามันคืออยู่ตรงนี้เลย
ครับ
แต่ผมมองว่าทีมเราอ่ะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนได้แรงฮึดจากเกมที่แล้วด้วย และมันก็อาจจะส่งผลต่อมาว่าเฮ้ยเราต้องชนะนะเว้ยถ้าเราอยากเข้ารอบยูฟ่าอะไรประมาณนี้ซึ่งผมมองว่าเกมเนี้ยเราชนะได้
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็คิดว่าถ้าเป็นถ้าแบบไม่น่าเกลียดเกินไปแล้วกันผมว่าอาจจะชนะ สองศูนย์ ด้วยซ้ำเออแต่ถ้ามันฝืนๆถ้าดูรูปเกมฝืนๆแต่แรกก็อาจจะแค่เฉือนๆ
อ่า
หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยอืม
อ่านี่ก็เป็นการคาดการณ์ของเราสองคนนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ในนัดนี้นะครับ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่านะครับผมสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเรากันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับมุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงนั่นเอง
โอเคครับ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ